สวัสดีครับคลิปนี้ผมจะพามาเก็บ เปลี่ยนสายเฮ้ยไม่ใช่ดิเปลี่ยนตู้ไฟใหม่นะครับตอนนี้ก็ทำการรื้อไปแล้วแหละอันนี้ก็จะเป็นสภาพสายนะครับนี่ ก็จะเป็นการตีกิฟไว้นะครับของเก่า เป็นสาย VAF นะครับ ก็ ช่างคนเก่าเขา ได้ทำเอาไว้นะก็คือสาย สีเทานะครับเป็นสายนิวเป็นสายลาย แล้วก็สีดำเป็น neutral นะครับก็ เราก็ต้องเดินตามเขาครับ ก็อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่ผมจะใช้ในการเดินรอบนี้นะครับก็คือจะเปลี่ยนเป็นตู้10ช่องนะครับของ Schneider นี่นะครับผม แล้วก็ใส่เมนกันดูดนะครับตู้ คือไฟบ้านนี้จะเป็นมิเตอร์ขนาด15/45 แอมป์นะครับก็ ใส่ตรงเมน แล้วก็สายกาวนะครับเป็น THW เบอร์ 16 นะครับของยาสกิแท่งกาวชุบเต็มนะครับ 5/8 นิ้ว อันนี้ก็ขนาดความยาวนะครับ3 เมตรนะ3 เมตร ท่อเส้นหนึ่งพอดีเลย ถามว่ามันสูงขนาดไหนเดี๋ยวผมลองอันนี้ให้ดู นี่นะครับดูความสูงเขา ความสูงเขาครับเกือบชนเพดานนะ อันนี้คือแบบยังไม่ได้ต่อลงไปนะ แต่ตามมาตรฐานการไฟฟ้าเขาบอกให้ ลึกขั้นต่ำ2 เมตร 40นะถ้าผมจำไม่ผิด อันนี้ก็ รอแม่ง3 เมตรเลยวัวก็แม่งไม่ได้ ปะ เริ่มกันดีกว่าครับ อันนี้ก็จะเป็นสภาพหลังจากที่เราเก็บนะครับผมตอนนี้ก็จะเหลือ สายกาวนะครับแล้วก็แท่งกาวที่ผมยังไม่ได้ปักนะวันนี้ไม่น่าจะทันแล้วเพราะว่า5 โมงแล้ว อันนี้ก็จะเป็นตู้นะครับผมนี่ ก็ต่อระบบตามคนเก่าที่เขาเดินไว้นะครับตอนนี้ก็แค่เปลี่ยนตู้อัปเกรดตู้ใหม่แล้วก็แท่งกาวเพราะตู้เก่ามันเป็น safety cut แต่ว่าไม่มีกาวนะครับเราจะลอง test กันดูดกันนะครับว่ามันจะตัดไหมปะกดเลยนะครับ ตึ๊บโอเคนะครับกันดูดใช้งานได้ปกติเอาขึ้นครับ อันนี้ผมก็จ้ำเป็นไฟสดไว้อยู่นะครับเพราะว่าผมต้องต่อสวิตช์แก้วออกมาอีกทีนึง สภาพก็จะประมาณนี้นะ จะเป็นสายเก่าครับผม แล้วก็หลอดไฟ LED ยกบ้านนะครับหลังนี้ก็คือ LED ยกบ้านเลย จะเป็นตัว LED 30 วัตต์นะครับของแรมตันให้ความสว่างอยู่ที่ 3,600 ลูเมนนะครับความสว่างเขา ตอนนี้ก็คือ5 โมงนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝน สภาพ ไปครับผมอัปเดตงานแค่นี้ครับก็ เหนื่อยเหมือนกัน <laughs> นี่นะครับทำคนเดียวครับ